สวัสดีครับลูกค้า ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D 9D ราคาส่งนะครับร้านอยู่ในตลาด AC สายไหมถนนสายไหมนะครับเขตสายไหมนะครับ ขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิวพรมหนัง 9D 2 ชั้นเกรดพรีเมียม XPE 2 ชั้นบวกน้ำกันลื่นนะครับแล้วก็ตัวชุดหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสวมทับนะครับลูกค้านะครับลูกค้าเลือกเป็นหนังสีดำนะครับแล้วก็เดินลายด้วยสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับผมนะฮะเป็นแบบสวมทับครับลูกค้า ไม่ได้ลอกของเก่าออกนะครับ เบาะผ้าเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะครับติดรถมาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาทำหนังแบบสวมทับลงไปเป็นงานเกรดคุณภาพนะครับลูกค้า นะครับเป็นงานเกรดคุณภาพข้างในของเราจะมีฟองน้ำเขาเรียกฟองน้ำสปองนะครับผมนะฮะ ใส่เข้าไปข้างในอีกชั้นหนึ่งนะฮะ นะครับ ก่อนที่เราจะเย็บนะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกพรมหนัง 9D 2 ชั้นนะครับเป็น สีดำด้ายน้ำเงินนะครับลูกค้าสีดำด้ายน้ำเงิน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับสีดำด้ายน้ำเงินนะครับลูกค้าสวยไหมครับเข้ากันทีเดียวครับเบาะหนังสีดำ เดินลายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ เย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับหรือว่า นะครับแล้วก็เลือกพรมหนัง 9D ตัวเกรดพรีเมียมเลยนะลูกค้าคนนี้เขาเลือก ลูกค้าท่านนี้แกเอาเป็นแบบเกรดพรีเมียมเลยแกบอกว่าไหนๆก็ได้จ่ายตังค์แล้วเอาแบบดีๆไปเลยนะครับนะฮะ เอาดีๆไปเลยเป็นเกรดพรีเมียม XPE 2 ชั้นนะครับเป็นงาน 9D นะครับลูกค้านะครับส่วนใยกุชชี่ครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับต้องบอกว่าสวยทีเดียวครับคันนี้นะฮะ หุ้มเบาะหนังแบบสวมทับ หนังดำเดินตะเข็บสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เดินลวดลายด้วย นะครับสีน้ำเงินนะครับลูกค้า พรมหนัง 9D เลือกเป็นดำด้ายน้ำเงินกุชชี่สีดำนะครับ Triton ปี 2019 นะครับจริงๆตัวนี้ของลูกค้าเป็นรถแคปแต่ว่าด้านหลังของลูกค้าไปตีตู้มานะครับด้านหลังของลูกค้าไปตีตู้มานะครับเหลือพื้นที่น้อยลูกค้าเขาก็เลยขอเอาแต่คู่หน้าได้ครับเราจัดให้นะครับด้านคนขับนะครับลูกค้าตัวใหญ่กุชชี่ของเราเนี่ยเราจะอัดยางกันลื่นลงไปให้เลยนะครับอัดเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับลูกค้า กับตัวใยดักฝุ่นกุชชี่นะครับส่วน ตัวหนังนะฮะ เราก็จะอัดเข้าไปเลยนะครับตัวนี้จะบอกคุณลูกค้าก่อนว่าเป็นการอัดด้วยความร้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวหนังหรือว่าตัวยาง กันลื่นนะครับเราเป็นการอัดด้วยความร้อนจะไม่ใช้กาวนะฮะจะแตกต่างกับงาน 5D ที่เป็นเกรดฟองน้ำนะครับลูกค้าตัวนั้นจะใช้กาวอัดนะครับกันน้ำ 100% ครับตัวนี้ นะครับเพราะว่า XPE เนี่ยนะนอกจากกันน้ำแล้วน้ำไม่ซึมแล้วนะครับยังยืดอายุการใช้งานแถม เป็นตัวช่วยซับเสียงอีกทีหนึ่งด้วยนะคุณสมบัติของโฟม XPE นะครับ2ชั้นครับลูกค้าสวยงามทีเดียวครับถ้าลูกค้าอยากจะได้แบบนี้เรียนเชิญนะครับร้านตั้งอยู่ในตลาด AC สายไหมนะครับร้านตั้งอยู่ในตลาด AC สายไหมถนนสายไหมนะครับซอย13ซอย15อยู่ระหว่าง2ซอยนี้นะครับร้านอยู่ตรงนี้ครับ นะลูกค้าขับรถมาหลังตลาดได้เลยนะครับ ขับรถมาหลังตลาดก็จะเจอร้านเลยตรงเข้ามาเลยครับเข้าหน้าตลาดมาก็ตรงยาวเข้ามาเลยครับร้านอยู่ซ้ายมือนะครับลูกค้า 0814311500 ครับ 02-198-8179 ครับลูกค้า Triton ปี 2019 นะครับหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับนะฮะ พรมหนัง 9D 2 ชั้นนะครับ สีดำได้น้ำเงินบวกใยกุชชี่ดำครับลูกค้า ขอบคุณครับจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับลูกค้า สนใจยังไงก็กิ้งก้างเข้ามาสอบถามกันได้นะครับลูกค้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม